เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาดู ช่าง เซอร์วิสนะครับนี่ครับร้านเซอร์วิสนะ เนี่ย ครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มาดูสายน้ำมันนี่ฮะ เขามาเติมน้ำมันแล้วก็มาเปลี่ยนฝาใหม่ครับนี่ครับ ไฟนี้แตกฮะ แล้วก็ตรงนี้ สีฟ้างอกนะฮะ นี่ ทางตัวนี้ เครื่องยนต์ไม่ทำงานครับ เดี๋ยวนะ ดูคนนี้กันฮะ นี่ครับ ไฟแตกหนึ่ง แล้วก็ ข้างหลังยับเลยเพราะว่าชงรถมา แบบนี้ นี่ หมูไม่พอเลยจ้ะ เนี่ย เออเนี่ย แค่นี้ฮะ ก็เนี่ย ยกไม่ได้ ยกไม่เก่ง
โอเค
เนี่ย เดี๋ยวครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฝากร้านด้วย
ฝากร้านด้วยครับ
นิว
เซอร์บิฟังคาครับ ขอบคุณครับ